เสียงอะไรตื่นตูม
เฮ้ยเจ้ากระต่ายจะอยู่แถวนี้ไหมนะ อืมเอ้ยเอ้ยเจอแล้ว เฮ้อ เสร็จละทีนี้เจ้าตาย อืมเฮ้ยเสียงอะไรนะ
ฮึบฮึบสู่ความว่างอันไกลโพ้นนี่นะเฮ้ยอืม ฮึมฮะนี่กับดักมันต้องแบบนี้นี่เฮ้อนี่รู้ตัวนะว่าบาปแต่ต้องทำเขาจ้างมาน่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
อะไร
เฮ้เจอนี่ของโปรดเจ้ากระต่าย
โอ้
เฮ้อ
กลิ่นนี้มันแครอท
ฮะมันเอาแครอทมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราลืม อีกวิธีหนึ่งนี่ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
ใหญ่จัง
ฮ่าเป็นไงล่ะ
อื
เงือบ
มอ่ะจริงด้วย
อะไร
ในกระเป๋า
หืม อะไร
เฮ้ยเออ
มันเอาอะไรมา
เฮ้ย
หืม โอ้โห
ฮ่า
ฮะ เยอะดี
เอ๊ะเสียงอะไรนะ หรือว่า
นี่นี่เป็นไงล่ะ พี่ขนมาเลยไอ้น้องนี่แน่เยอะเลยเป็นไงล่ะ
ทั้งยาวและใหญ่ใหญ่
อืม
อืมได้เวลาแล้ว อืมฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยมันลอยไปเลยเว้ยเฮ้ยมันลอยไปเฮ้ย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 ทำเป็นทำทำเป็นเค้กเลยเหรอเออได้ได้นี่ นี่เขาเดลิเวอรี่มาเลยครับเดลิเวอรี่ครับรู้จักเปล่าเดลิเวอรี่
โอ้โห
เออ
โอ้
เออ อาปากบอกกันใหญ่นี่ ใหญ่กว่าของที่บ้านอีกนะเนี่ย
แครอท
เกิดมาไม่เคยทำอย่างนี้ให้ใครกินเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โห นี่ หอยแน่
ฮะ
นี่
เฮ้ยนี่ทำอะไรทำอะไรนี่เอาไปซะ ฮะ เฮ้ยนั่น
เออเจอนี่ ไป
นี่ อาร์ พี จี เหรอนี่มินิกัน เออเอาสิ เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ยิง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเลยไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหลูกแต่ละลูกมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเออ
แครอทยักษ์
ไม่สนใจคนข้างหลังเลย เขายิงกันอยู่แล้วเนี่ยไอ้
แครอทจ๋า เอ๊ะเสียงอะไร
อ้าว
ก็ตายบินได้
มันไปซะแล้ว โอด